สวัสดีครับ ร้ายสาระนะฮะวันนี้ก็เบาๆหน่อยนะฮะ ก็ไม่ได้ดูอะไรซับซ้อนเยอะแยะมากมายนะครับแต่ก็มาก็เรียกอะไรทำคลิปเนาะพอได้ ก็เรียกอะไรพอได้ดูเพลินๆเล่นๆไป นะครับกับพระเกจิ อ่า เรียกพระสุปฏิปันโนนะครับเป็นพระสุปฏิปันโนนะครับ อันนี้เป็นล็อกเก็ตถ้าเป็นลักษณะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าล็อกเก็ตนะ ล็อกเก็ตล็อกเก็ต ผมอะออกเสียงถูกไหมเออล็อกเก็ตหลวงปู่เขี่ยมโสรโยนะครับ หลวงปู่เขี่ยมนะฮะก็เป็นศิษย์เป็นศิษย์เอกนะครับของหลวงปู่ฟั่นอาจารโลแล้วก็หลวงปู่เทศเทศลังสี นะครับก็เป็นพระที่เก็บตัวเงียบนะครับกรรมฐานอย่างเดียว <laughs> นะครับเป็นพระสายกรรมฐานนะครับปิดตัวเงียบไม่ได้เปิดเผยตัวตน อ่าไม่คือไม่ได้แสดงตัวแบบวือหวา มากมายนะครับตั้งอ่ามีแต่แบบเก็บตัวแล้วก็เข้ากรรมฐานอยู่ในป่า นะครับส่วนมากก็จะ เรียกอะไรนะแม้กระทั่งกุฏิของท่านนะกุฏิของท่านก็แบบ ตั้งอยู่ไกลแบบไกลผู้คนเลยถ้าเป็นในบริเวณวัดที่กว้างก็ต้องหรือที่กว้างหรือที่แคบก็ช่างกุฏิของท่านก็จะอยู่ในในในตรงที่ลึกที่สุดหรือหรือห่างไกลผู้คนที่สุดอะนะครับเพราะว่าท่านจะจะกรรมฐานจะเข้ากรรมฐานจะทำกรรมฐานอยู่ อยู่บ่อยอะอยู่ตลอดอยู่อยู่ตลอดหรืออยู่บ่อยๆนี่แหละนะครับผมเป็น เรียกเป็นแบบ พระกรรมฐานโดยแท้เลย <laughs> นะครับผม ก็ วัตถุมงคลของท่านก็ จะสร้างขึ้นก็ไม่กี่รุ่นนะครับส่วนมากก็สร้างแจกในวาระต่างๆนะที่เราจะเห็นเยอะก็จะเป็น เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเหรียญรุ่นแรกนะครับล็อกเก็ตก็ ก็มีก็จะแจกให้ลูกศิษย์ลูกหาหรือผู้ไปร่วมบุญร่วมอะไรกับหลวงปู่ท่านนี่แหละ นะครับอันนี้ก็เป็นล็อกเก็ตถ้าตามแถวหมู่บ้านหมู่บ้านที่ที่อยู่ใกล้วัดท่าน ที่ท่านแบบไปพัฒนาวัดในในในที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะเห็นคนเฒ่าคนแก่นะครับโดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่นั่นแหละ โดยเฉพาะผู้หญิงนะครับก็จะแขวนก็จะแขวนเป็นล็อกเก็ตซะส่วนเยอะ นะครับ อ่าเนื่องด้วยว่าเหรียญเนี่ยเหรียญเหรียญรุ่นแรกเนี่ยเหรียญครึ่งองค์ของท่านเนี่ย <laughs> มันขนาดใหญ่มั้งแต่ก่อนก็เห็นคนแขวนอยู่นะ แต่ก่อนก็ก็เห็นคนแขวนอยู่นะครับแต่ว่านึกว่าด้วยขนาดใหญ่หรือแขวนไม่ถนัดหรือเปล่าก็เลยพากันเปลี่ยนมาแขวนในล็อกเก็ต นะครับเปลี่ยนมาแขวนล็อกเก็ต นะครับอย่างคนในหมู่บ้านผมเนี่ยก็ส่วนมากก็จะแขวนล็อกเก็ตกันนะครับยกเว้นแต่ คนที่ไม่มีหลวงปู่ผางก็จะแขวนหลวงปู่เขี่ยมกันนะครับถ้าฝั่งถ้าฝั่งทาง ทางทางตำบลหนองแปนนะ แต่ถ้าเป็นฝั่งทาง ทางตำบลคำแคนเขาก็จะแขวนหลวงปู่โสกันนะหลวงปู่โสกัสสโปนะครับแต่ว่าข้ามมาฝั่งทาง ตำบลหนองแปนเนี่ย คนก็จะแขวน หลวงปู่เขี่ยมกันนะครับแล้วก็คนที่อยู่ในตัวอำเภอแล้วก็ออกไปทาง โคกสูงนางามตำบลนางามตำบลอะไรทางแก้งคอทางอะไรไปทางนั้นเขาก็จะแขวนหลวงปู่ผางกันนะครับซะส่วนเยอะนะครับ ก็จะประมาณนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเป็นแถวแถวแถวตำบลแถวหมู่บ้านผมอย่างเงี้ยหลวงปู่ผางก็ลูกหลานแอบขโมยเอาไปขายกินหมดแล้ว <laughs> ไม่เหลือก็เลยไม่ค่อยเห็นใครแขวนหลวงปู่ผางเท่าไหร่ก็มีมีแต่ว่าแบบเป็นแบบแบบประเภทแบบข้าราชการอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นแขวนอยู่ แต่ชาวบ้านทั่วไปก็จะแขวน หลวงปู่เขี่ยมล็อกเก็ตนะฮะจะเห็นแขวนล็อกเก็ตกันอยู่ พอสมควรนะครับเหรียญก็มีแขวนนะเหรียญก็แขวนแต่ว่าส่วนมากก็เป็นผู้ชายแขวนนะครับเหรียญเหรียญรุ่นแรก นะครับที่ ที่แขวนก็คือ ที่ เองนะที่ที่ผู้ชายจะแขวนกันจะเป็นเหรียญแต่ล็อกเก็ตส่วนมากก็เป็นผู้หญิงนะครับผมจะเลี่ยมทองบ้าง เลี่ยมสเตนเลสบ้างเลี่ยมเงินบ้างก็จะเห็นตลอดนะครับหลวงปู่เขี่ยมก็ ก็เป็นพระที่เขาเรียกไงพุทธคุณออกไปทางเมตตานะครับเมตตาแคล้วคลาดนะครับเมตตาแคล้วคลาดซะส่วนเยอะออกไปทาง ก็เรียกอะไรแม้กระทั่ง ลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่ต่างจังหวัดที่อยู่ภาคอื่นนะนะฮะก็ก็ก็นิมนต์ท่านไปเจิมนะ ไปเจิมร้านค้านะครับไปอ่า เสกธูปนะครับท่านเก่งเก่งเรื่องเสกธูปนี่แหละ นะครับพ่อค้าแม่ขายส่วนมากก็ให้เอาธูปไปให้ท่านเสกนี่แหละเสกธูปนะครับก็ ทำให้กิจการนะครับเกิดการเรียกขายดิบขายดีเออแล้วก็ เรียกนะคือค้าขายคล่องมือขึ้นนะครับเออ ตาม <laughs> ตามที่ รุ่นพี่เล่าให้ฟังนะครับรุ่นพี่เขาก็ก็ ก็ถนัดเรื่องพระเครื่องนะเพราะว่าก็ท่านก็เก่งธูปเสกนั่นแหละก็เก่งหลายๆด้านนั่นแหละนะแต่ส่วนมากก็จะเป็นธูปเสกนะครับ วัตถุมงคลที่เห็นนะก็จะเป็นเหรียญรุ่นแรกกับล็อกเก็ตนะครับที่คนแขวนส่วนมากส่วนพระสังกัจจายนะครับก็มีบ้างแต่ก็ไม่เยอะ นะครับมีบ้างก็ไม่เยอะส่วน พระสมเด็จที่เป็นไม้มะขามคือท่านก็แบบ แบบสร้างแล้วก็สร้างสร้างน้อยมั้งนะครับสร้างน้อยแล้วก็ เขาบอกว่าพระสมเด็จที่เป็นไม้มะขามแกะเนี่ยที่เขียนข้างหลังว่าวัดถ้ำขามเนี่ยนะครับเป็นไม้มะขามแกะเป็นพระสมเด็จเนี่ยนะเป็นพระที่ท่านหวงนะ พระที่ท่านหวงแล้วก็อะไรท่านจะซ่อนไว้บนเพดานกุฏิอ่ะ เขาบอกว่าท่านน่ะซ่อนไว้บนเพดานกุฏิ นะครับเป็นพระที่เป็นพระที่ท่านหวงนะครับสำหรับไอ้พระเครื่อง ในบรรดาพระเครื่องของท่านเนี่ยท่านจะหวง ไม้แก่นมะขามนะครับไม้แก่นมะขามนะผมผมก็ เคยผ่านมือมาแต่ก็ให้รุ่นพี่เขาไปแล้ว <laughs> นะฮะก็เหลือแต่เหรียญรุ่นแรกนะครับล็อกเก็ตอันนี้ก็รุ่นพี่เขาก็ขอไว้แล้ว <laughs> แต่ว่ามาทำคลิปก่อนจะส่งมอบ ก่อนจะส่งมอบให้รุ่นพี่เขานะครับแล้วก็ผมก็จะมี อ่าอะไรพระพุทธประธานพรนะครับอันเนี้ย ในบรรดา โอ้ยเล็บคือดำแท้ <laughs> ลืมลืมตัดเล็บ นะฮะอ่ะนะครับในบรรดา วัตถุมงคลนะครับวัตถุมงคลที่มีราคาเนี่ยถ้าไปตามไปดูในทำเนียบวัตถุมงคลนะ นะครับพระรูปหล่อนะครับรูปหล่อพระประธานพรเนี่ยรุ่นกฐินปี สี่เก้าถ้าจำไม่ผิดนะ กฐินสี่เก้าหรือเปล่า นะครับรุ่นกฐินพระป่าสามัคคีเนี่ยนะครับถ้าไปดูในทำเนียบเนี่ยนะฮะ วัตถุรุ่นนี้นะครับก็ ก็เป็น วัตถุที่เขาเรียกว่ามีราคามากที่สุด ในบรรดาพระเครื่องของหลวงปู่เขี่ยมเขาว่ากันอย่างนั้นเพราะไปดูในทำเนียบนะเพราะว่าเหรียญรุ่นแรกก็ซื้อขายกันแค่สามสี่ร้อย นะฮะบางเพจนะฮะบางเว็บก็เคาะกันเป็นพัน นะครับล็อกเก็ตก็ราคาหลักร้อยสองสามร้อยนะฮะแต่ว่าผมแยกแยกรุ่นแรกไม่ออกแต่แต่พี่ผมเขาบอกว่ารุ่นแรก อ่าจะเป็น จะเป็นอีกแบบหน้าหนึ่งนะครับเป็นหน้าหนึ่งหน้าเหมือนกับรูปถ่ายท่านที่อยู่ในถ้ำนะแล้วก็จีวรก็จะเป็นสีเข้มๆนะครับส่วนการจาน อักขระด้านหลังเนี่ยนะฮะส่วนการจานอักขระด้านหลังก็ท่านก็ใครไปขอให้ท่านแบบเจิมจานอะไรเงี้ยท่านก็จะ ก็จะอ่ามีรอยจานอยู่ตลอดมีมีบ้างไม่มีบ้างแต่ว่าที่มีรอยจานคนเขาเขาขอเอ่อคือคือศิษย์ผู้ใกล้ชิดหรือไป ไปกราบสักการะท่านนั่นแหละก็ขอให้ท่านเจิมท่านจานก็เลยจะเป็นยันลักษณะอย่างนี้ผมก็อ่านไม่ออกหรอกอ่านออกอยู่ตัวเดียวคือณ <laughs> ณนะฮะแต่อย่างอื่นอ่านไม่ออกหรอกเพราะไม่ได้เรียนแบบสายนี้มานะครับผมก็จะเป็นรอยจานอันนี้เขาเขาบอกว่า ผมสอบถามแล้วนะครับว่าเป็นเป็นรุ่นสองนะครับเป็นรุ่นสองไม่ใช่ไม่ใช่ล็อกเก็ตรุ่นแรกแล้วก็ล็อกเก็ตรุ่นแรกสีเจวรจีวรจะเข้มนะครับแล้วหน้าตาก็จะเป็นอีก เป็นอีกแบบหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ยนะฮะผมก็แยกไม่ออกเหมือนกันแต่ถามเขาแล้วว่าแบบเนี้ยถ้าเป็นแบบเนี้ยสีแบบเนี้ยก็จะเป็นรุ่นรุ่นที่สองเออไม่ใช่รุ่นแรก นะฮะก็ ประมาณนั้นนะครับส่วนพระอันเนี้ยก็สร้างช่วงกฐินสามัคคีสร้าง หาทุนสร้างเจอ่าพระมหาเจดีย์นั่นแหละเจดีย์ของหลวงปู่เขี่ยมนั่นแหละที่อยู่วัดป่าบ้านคุ้มดินนั่นแหละนะครับ ก็ เป็นเขาเรียกเป็นพระเป็นรุ่นที่แบบราคาแพงกว่า วัตถุอย่างอื่นนะวัตถุมงคลอย่างอื่นแต่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า อะไรกันแน่แต่ไปดูในทำเนียบการ วางราคาแล้วองค์นี้มันจะแพงกว่าเพื่อน นะฮะ สองพันเออสองพัน สองพันอัพ อย่างน้อยก็ต้องมีหลักพันอัพนะฮะไม่หลักพันขึ้นไปอ่ะ เพราะว่าสร้างตามจำนวนที่ลูกศิษย์เขา เขาไปถวายไอ้ปูนถวายทรายถวายกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ย นะฮะค่อนข้างที่จะอยู่กับ เรียกนะนี่ยันเหมือนกันเลย ยันเหมือนกันเลยที่อยู่ข้างหลังที่ท่านจารนะครับ เอ่อ เพราะว่า คนที่มีกระตังเขาจะได้ไปเขาเรียกนะไป ไปถวายอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากก็จะอยู่กับคนที่ ถวายปูนกระเบื้องทรายตอนที่สร้างเจดีย์นั่นแหละนะครับอืม ก็ไม่ค่อยเห็นหมุนเวียนหรอกครับผมไม่ค่อยเห็นหมุนเวียน นะครับนี่ก็จะออกแบบเป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับ วัดถ้ำขามปีสี่เก้า สกลนครนะครับ นี่นะครับพระเครื่องทุกของท่านทุกของท่านทุกอย่างก็จะกำกับว่าเป็นวัดถ้ำขามนะครับแต่ว่าท่านก็แจกทั่วไปตามตามงานบุญตามบุญที่ท่านไปพัฒนาวัดต่างๆนั่นแหละครับไปพัฒนาวัดที่ไหนท่านก็จะจะแจกเออจะแจกของท่านไปนะครับผมก็ อ่า ก็จะอยู่ในหลายพื้นที่แต่ว่า ตรงระบุที่วัดเนี่ยก็จะระบุว่าเป็นวัดถ้ำขามสกลนครนะครับองค์นี้ ก็ส่วนมากก็ไม่เห็นไม่ค่อยเห็นมีใครแขวนส่วนมากก็จะเอาไว้บนหิ้งกันมั้งเนาะเอาไว้บนหิ้งแล้วก็บูชากันผมก็ยังไม่ได้แขวนเลย ผมก็จะเอาขึ้นหิ้งเหมือนกันเอาไว้กราบ <laughs> ไว้บูชาเหมือนกันนะผมก็นับถือนะครับเพราะว่าเป็นพระที่ เป็นพระสุปฏิปันโนนะครับเป็นพระแบบ ปฏิบัติจริงๆนะครับแล้วก็เคร่งครัดในการเรียกมีมีความเคร่งครัดในการปฏิบัติด้วยนะครับเคร่งครัดมากหลวงปู่เขียมนะครับผม ในการเรียกในการ ครองศีลในการปฏิบัติกรรมฐาน ต่างๆเนี่ยนะท่านแบบ เคร่งครัดจริงๆนะครับผมแล้วก็ปลีกวิเวกนะครับไม่ค่อย อ่าเขาเรียกอะไรไม่ค่อยออก ออกสื่อหรือไม่ค่อยอ่าอะไรเท่าไหร่นะครับมีแต่แบบปฏิบัติอย่างเดียวนะครับเป็นพระที่ โอ้สุดยอดแหละนะครับผมเป็นพระ <laughs> ที่น่ากราบไหว้อีกรูปหนึ่งเนาะนะครับสำหรับสายเรียกสายวัดป่าหรือสายหลวงปู่มั่นนั่นแหละนะครับ อ่านะครับผมก็อันนี้ก็เป็นล็อกเก็ตนะครับใครที่เขาเรียกนะชอบแบบอะไรที่แบบเย็นเย็นสายเย็นเย็นเออ คือเพื่อนผมเพื่อนผมเขาเคยไป ไปอุปถากท่านนะเพื่อนผมเนี่ย เคยไปอุปถากท่าน <laughs> เพื่อนผมก็ถามนั่นแหละถามนู่นถามนี่ไปว่าถามเกี่ยวกับการปลุกเสกนี่แหละ นะครับหลวงปู่ก็บอกว่า ท่านไม่ได้เสกนะครับท่านไม่ได้เสกนะครับท่านใช้การอธิษฐานจิตเอานะครับท่านท่านไม่ได้ปลุกเสกว่าอย่างนั้นนะเพื่อนผมนะเขาไปเขาไป อุปถากท่านนะครับ ไม่ได้ปลุกเสกใช้การอธิษฐานจิตเอานะครับอืมประมาณนั้นการอธิษฐานจิตก็ เขาเรียกอะไรขอพุทธบารมีของพระพุทธเจ้านั่นแหละนะครับแผ่ลงมา อ่าอ่าเป็นสื่อมาที่วัตถุมงคลนะฮะของหลวงปู่นั่นแหละนะครับแล้วก็พอมี มีพุทธบารมีของพระพุทธเจ้าสื่อมาก็จะมีเรียกเทวาอารักษ์หรือเทวดาเนี่ยคอย ปกปักรักษา วัตถุมงคลนั้นๆอยู่แล้วก็คอยปกปักรักษาคนที่อาราธนานะครับ ติดตัว นะครับให้เกิดความเป็นสิริมงคลในด้านต่างๆนะครับแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นเมตตามหานิยมเป็นทุกอย่างครอบจักรวาลนั่นแหละนะครับผมสายเย็นๆสายวัดป่าก็จะเย็นๆหน่อยนะครับเออออกไปทางเย็นๆอ่าออกไปทางเมตตานะไม่ได้บู๊นะครับผมใครชอบสายนี้เนาะนะครับประสบการณ์ก็มีนะครับประสบการณ์นะฮะมี มีก็มีเยอะพอสมควรนะมีเยอะพอสมควรโดยเฉพาะด้าน การค้าการขายนะครับการค้าการขายนี่ แน่นอนเลย <laughs> คนแบบแบบคนแถวหมู่บ้านเนี่ยเขาก็เวลาไปค้าไปขายอย่างเงี้ยเขาก็จะแขวนเหรียญหลวงปู่เขี่ยมไปด้วยนะเพราะว่าดีนะ เออไปเดินขายอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบว่าหมาหมาไม่กัดอะไรอย่างเงี้ยเออหมาดุดุก็ไม่กัดนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนก็ปลอดภัยดีเหมือนกันแล้วก็เจรจา ค้าขายก็ รู้สึกว่าราบรื่นดีอะไรประมาณนั้นมีประสบการณ์นะครับมีประสบการณ์เหมือนกันนะครับผมเป็นพระดีนะครับพระดี นะครับแล้วก็ อ่า เขาเรียกอะไรเวลาบนบานนะครับบนบานศาลกล่าวบนบานขออะไรเนี่ยก็มักจะนะถ้าตั้งใจบนบานนะถ้าตั้งใจจริงๆเนี่ย นะฮะก็ ก็แบบสำเร็จได้นะก็คือ ถ้าไม่ คือเขาบอกบนบานเนี่ยตามที่ผม ดูเรื่องราวดูดูคนที่เขาพูดกันถึงการบนบานเนี่ยนะฮะบนการบนบานบอกกล่าวเนี่ยเขาจะไปบนบานที่รูปเหมือน รูปเหมือนรูปเหมือนท่านนะรูปหล่อรูปเหมือนท่านที่ที่ที่เท่าองค์จริงอ่ะนะครับมันก็จะตั้งไม่รู้ว่าจะตั้งที่ไหนบ้างนะครับ ตั้งที่วัด ป่าบ้านคุ้มดินบ้างเออ อันนี้มีแน่แต่ว่าที่แน่ๆก็ต้องมีที่ วัดป่าสันติธรรมนะครับบ้านโคกกลางหมู่เจ็ดตำบลส้นหม่อนนะครับมันใจคีรีขอนแก่นนี่แหละนะครับมีแน่ๆแหละ นะฮะแล้วก็มีคนมาคนในหมู่บ้านแหละเขาไปบนบาน ต่างๆก็ประสบความสำเร็จสำลิดผลดีนะครับ ขนาดว่า คนที่แบบเขามีมีบุตรยากมีลูกยากอ่ะไปไปขอที่ไหนไปบนที่ไหนก็ ก็ก็ไม่ไม่สำเร็จไงเออแต่ก็เลย ไปบนที่ไหนก็ไม่ได้สักทีก็เลยนี่แหละมาบนกับหลวงปู่นี่แหละแล้วก็บนแล้วก็ว่าถ้า ถ้าแบบได้หลานเออถ้าแบบมีลูกหรือถ้าถ้าเขาได้หลานเนี่ย นะเขาก็จะทำผ้าป่ามาถวายอะไรเงี้ยก็ปรากฏว่าก็ได้ ได้ได้ดังที่บนบานนะแล้วก็เขาก็ทำผ้าป่ามา ทอดถวายที่วัดอะไรประมาณนั้นแหละก็ นะฮะถ้าไม่สะดวกเดินทางมาบนบานศาลกล่าวก็หาวัตถุมงคลท่านกันแล้วกันนะครับแล้วก็ค่อย ไปอธิษฐานแล้วก็บอกกล่าวท่านเอานะครับจุดธูปสามดอกห้าดอกอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมเอ้าเนาะนะครับ ส่วนราคาวัตถุมงคลรุ่นนี้นะก็อยู่ที่หลักร้อยนะครับในพื้นที่ก็สองสามร้อยนะครับผมในพื้นที่ก็สองสามร้อยนะไม่เกินสองร้อยนะครับแพงสุดก็สามร้อยนะครับก็ หลักร้อยแต่ว่าพุทธคุณนี่ไว้ใจได้แน่นอนนะครับผมอ้าว นะครับสำหรับรายการไร้สาระนะครับชมพระเก่าพระใหม่สลับกันไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ชมเนาะสายเย็นๆสายวัดป่านะครับอ้าวโอเคนะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นแรงใจเรื่องในการ ทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ